สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับกับกาก User นะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาตีอาวุธ4ดาวนะครับซึ่งเราไม่ต้องเสียตังค์เติมเลยนะครับคุณผู้ชมอาวุธ4ดาวเนี่ยนอกจากเราเติมนะครับเราก็สามารถสร้างขึ้นได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับเข้ามาหาลุงเลยครับลุงตีดาบนะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่สิ่งของที่อยากทำนะครับคุณผู้ชมลุงก็จะบอกว่าให้เราหาวัตถุดิบนะครับนี่เลยเราก็มาถึง นะครับในหน้าตีดาบนะครับให้คุณผู้ชมนะครับเลือกอาวุธนะครับที่เราต้องการตีนะครับนี่มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมมีวัตถุดิบพร้อมแล้วนะครับก็จะมีไอ้ดาบไอ้แหลมๆนี่นะครับแล้วก็ใช้หินเหล็กแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กตรงนี้แล้วก็เป็นคริสตัลนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้หาไม่ยากนะครับคุณผู้ชมก็คือช่วงต้นเกมมาเนี่ยถ้าเราวิ่งผ่านตรงไหนก็คือเราต้องเก็บนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้นะครับว่า3วัตถุดิบเนี่ยมันหาจากตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกนะครับเราจะหาไอ้ ที่เป็นอาวุธสีเหลืองๆนะครับอาวุธสีเหลืองๆเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับคุณผู้ชม อาวุธสีเหลืองๆนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้านี้นะครับปราบปรามอีกเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม เรามาที่ dungeon นะครับเราจะเจอนะครับ Storm นี่ครับนี่นะครับเผชิญหน้ากับ Storm Terror นะครับก็คือเป็นบอสมังกรเนี่ยเขาจะแจกไอ้ พวกนี้ครับดาบสีเหลืองพวกธนูสีเหลืองครับก็จะใช้หลอมอาวุธที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชม แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาการในการตีหรือว่าไม่ต้องไปเสียเวลาในการต่อสู้อะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมให้มาหาที่อาเจร้านเพชรนะครับคุณผู้ชม เรามาหาที่เจร้านเพชร แต่ของมันจะไม่ครบนะครับ นี่เราจะใช้ ตาลมนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับของนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมเราก็จะเจอถ้าใครอยากได้เนี่ยกดซื้อไปเลยนะครับ เนี่ยตาลมเราก็จะหายไปนะครับโอเคส่วนใครยังแบบอยากที่จะหาพวกธนูหรือว่าพวกหอกอะไรเงี้ยให้ไปอีกเมืองนึงครับให้ไปที่ท่าเรือนะครับคุณผู้ชม ให้ไปที่ท่าเรืออยู่ไหนวะเนี่ย นี่นะครับให้มาที่ท่าเรือนะครับ โอเคตอนนี้ผมมาถึงในเมืองท่าเรือแล้วใช่ไหมเราก็ต้องวิ่งไปตรงนี้ครับ ไปที่ร้านเพชรเหมือนเดิมนั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นคนละร้านกันนะครับตรงนี้ก็จะใช้เป็นตาสัญลักษณ์ตาดินเหมือนกัน ในการแลกเปลี่ยนนะครับเมื่อกี้คือเมืองลมนะก็คือเราต้องใช้ตาลม เดี๋ยวเราเข้าไปนะครับร้านเพชร นี่นะครับเข้าไปเลย มันก็จะมีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะใช้ตรงนี้เป็นตาดินนะครับตาสัญลักษณ์อุปกรณ์เลื่อนขั้นก็มีนะครับอย่างพวกเนี้ยเอาไปหลอมเลื่อนขั้นได้นะครับนี่ก็จะมี สิ่งที่เราต้องการนะครับคุณผู้ชมก็คือมีธนูมีหนังสือเวทมีครบอะครับคุณผู้ชม2ร้านเนี่ยคือถ้าเราไปร้านเมื่อกี้ก็จะเป็นไอเทมหลอมดาบใหญ่นะครับส่วนอีกอันเนี้ยก็จะมีอีก4ไอเทมที่เราจะใช้ได้นะครับต่อมานะครับคุณผู้ชมเรามีของตรงนี้ตรงพวกดาบพวกอะไรที่เราดาบสีเหลืองของสีเหลืองที่เราจะ เอาไปหลอมแล้วใช่ไหมตอนนี้เราก็ต้องมาหาพวกหินเนี่ยมันมีวิธีหาอยู่2แบบนะครับ ที่ผมเข้าใจนะตอนนี้ถ้าใครมีวิธีหาเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ โอเค ส่วนวิธีหาหินนะครับ หินแต่ละรูปแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ อย่างหินเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าพื้นที่ที่มันมีเยอะๆเนี่ยจะมีอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ Storm Terror นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยก็คือเพื่อนๆวิ่งหาเลาะหาเลยครับ วิ่งเลาะหาข้างๆอ่ะจะเจอนะครับ หินเป็นหินคริสตัลอย่างนี้นะครับ เราหาเก็บได้เหมือนเดิมนะครับ เราหาเก็บได้ตามทางตามหุบเขาเนี่ยตามเขาเนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ ตามเขาอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยหาไม่เจอจริงๆนะครับ ผมได้แบบพอดจุดไว้แล้วนะครับ ว่าตรงนี้มันคือ มีหินนะครับ มีหินสีฟ้ามีคริสตัลนะครับ อย่างตรงนี้ครับจะมีหมุดตรงนี้ผมปักไว้จะมีหินสีฟ้านะครับ แถวๆเนี่ย นี่ครับเมืองที่เราไปเมืองจีนนะครับ เราจะเจอพวกนี้ครับแถวๆประตูเนี่ยผมก็จะ mark ไว้นะครับ เพื่อนๆลองขอบแล้วก็ลองไปหาดูนะครับ เนี่ย ตามพวกนี้นะครับก็จะมี บางพื้นที่เนี่ยผมยังไม่ได้ไปเปิดนะครับ ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้คือมีหินนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือมีหิน ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยาก ที่จะรู้นะครับ ให้ขอบไว้เลยนะครับ จุดหาหินนี่ก็จุดหาหินนะครับ นี่2ที่นี้นะครับ ขอบไว้เลยนะครับ แล้วก็ลองไปหาตามนี้ดูนะ แล้วก็ตรง Storm Terror ก็จะมีคริสตัลเยอะมากนะครับ ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าน่าจะมีประมาณ 7-8 อันนะครับ คริสตัล นะ ส่วนตรงอื่นนี่ก็นี่จะมีตรงนี้นะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆขอบไว้นะ แล้วก็ลองไปหาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่หลักๆที่ผมใช้เก็บหินนะครับ ประมาณ 3-4 วันเนี่ยเขาจะรีใหม่นะครับคุณผู้ชม และอีกหนึ่งวิธีนะครับคุณผู้ชมในการเก็บหินหรือว่าแร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ วิธีเก็บหินกับเก็บแร่นะครับ เราต้องเข้าไปที่สำรวจนะครับคุณผู้ชม โดยเราต้องไปเมืองมอนสตาร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปเมืองมอนสตาร์ดก่อนเมื่อกี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงเมืองมอนสตาร์ดกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ วิธีเก็บหินอีกวิธีหนึ่งนะก็คือเรามาที่กิลนักผจญภัยนะครับ
星と親友を目指せ業界へ。
แล้วเราก็เข้ามาที่ออกสำรวจนะครับคุณผู้ชม ออกสำรวจนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากได้ แร่หินกับแร่เหล็กนะครับ คุณผู้ชมให้เราแบบลงตรงนี้แค่ 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากได้คริสตัลด้วยนะครับ ให้ลงไว้ที่ 20 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงตัวละครให้ดูนะครับ ผมจะใช้เป็น นี่มันจะมีตัวที่มีโบนัสสำรวจนะครับ อย่างเบนเน็ตเนี่ยจะลดเวลานะครับ 25% นะครับ แต่ผม เบนเน็ตเนี่ยมันจำเป็นต่อปาร์ตี้ผมนะครับ ผมชอบเบนเน็ตผมก็เลยเก็บไว้นะครับ ผมจะใช้ลาซอลงนะครับ โอเคนะครับ ผมจะใช้ลาซอลงก็เหลืออีก 19 ชั่วโมงกับอีก 59 นาทีนะครับ คุณผู้ชม เราก็ พอผ่านเวลาตรงเนี้ย แล้วเราก็เข้ามาที่หน้าเดิมอีกนะครับ เข้ามาที่เจ๊กิวนักผจญภัยนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ มารับนะครับ เราก็จะได้หินไปประมาณ 7-8 ก้อนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม พอเราได้ตรงนี้ครบแล้วนะ คุณผู้ชมครับเราก็
助けが必要な方がいるはずです。
มาที่สร้างเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะ ทำสิ่งของนะครับคุณผู้ชม เราให้ทุกคนนะครับมาที่หน้าสร้างนะครับก็จะมีแร่ up level แร่ up ต่างๆครับแต่ผมจะสร้างตรงนี้นะครับ ใจผมก็อยากได้เป็นดาบ4ดาวเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผม เลือกตัวนี้นะครับ ผมเลือกดาบตรงนี้นะครับเพราะว่าผมจะไป เรียกว่าอะไรอะไปหลอมนะครับผมมีอาวุธ4ดาวอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับผมจะไปขัดเกลานะครับ เพื่อให้ดาบของผมมันสุดโค้ยขึ้น ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมกดไปเลยนะครับเราก็จะเสียหินไป50นะครับเสียทุกอย่างนะครับ ตามนี้ กดหลอมไปเลยนะครับเริ่มหลอม เป็นอันเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม กดรับไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ดาบ4ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับผมมีดาบ4ดาวนะครับต้องถ้าจะขัดเกลานะครับต้องใช้ดาบหรือว่าประเภทดาบเนี่ยต้องเป็นประเภทเดียวกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดนะครับผมจะขัดเกลาให้ดูนะครับคุณผู้ชม กดขัดเกลาไปเลยนะครับ ตอนนี้ไอเทมผมเข้าสู่ระดับ2นะครับตอนนี้ยังไม่มีเวลามา level up จริงๆให้ผม
そういえば
โอเคนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด
何をすればよろしいのでしょうか。聞いていませんでしたね。うん。
Subscribe ผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับวันนี้ ผมลืมบอกนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดเข้าไปให้ดูนะครับว่าจะไปเก็บเห็นคริสตัลยังไงนะครับในท้ายคลิปโอเคใครอยากรู้ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ
いや。
裁きを受けよ。うわあ。